สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรามาอยู่ที่วิหารพระมงคลบพิตรนะคะ
ซึ่งเป็นวัดที่ดังในจังหวัดอยุธยา มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมากราบไหว้สักการะค่ะ
เดี๋ยวพวกเรานะคะจะพาไปชมในวิหารนะคะ แล้วก็รอบๆบริเวณวัดกันนะคะ
วัดมงคลบพิตร เป็นวัดเดียวในละแวกนี้ที่ได้รับการบูรณะให้ดีอย่างสมัยใหม่ ข้างในวิหารมีพระมงคลบพิตร พระขนาดใหญ่ที่ถูกเผาสมัยเสียกรุงศรีอยุธยา พระมงคลบพิตร เป็นพระพุทธรูปประธานประจำวิหารพระมงคลบพิตร ตั้งอยู่ที่ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระมงคลบพิตรไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างในสมัยรัชกาลใดแห่งกรุงศรีอยุธยา แต่มีการสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้นระหว่างปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เพราะพระพักตร์แม้จะมีลักษณะค่อนข้างเป็นวงรี แต่ก็ยังคงเห็นเค้าพระพักตร์เป็นเหลี่ยมอยู่ ซึ่งเป็นพุทธลักษณะแบบอยุธยาตอนต้น เมื่อพิจารณาถึงเส้นพระโขนงที่โค้ง ก็จะพบว่าเป็นศิลปะที่ผสมผสานกับศิลปะสุโขทัยอีกด้วย
A few moments later.
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลอยฟ้านายดำเสนาสาขาสองกันนะคะ ตัวร้านเป็นสองชั้น ชั้นบนเป็นส่วนที่ขายอาหาร ส่วนชั้นล่างเป็นพื้นที่จอดรถ หน้าร้านมีร้านกาแฟและกล้วยทอดขายด้วยค่ะ วันนี้เราก็จะพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกแสนอร่อย ราคาถูก เมนูเด็ดที่สั่งกันเป็นประจำกับทางร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกและขาไก่หม้อดินค่ะ